เมื่อศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดในการขอรับค่าเลี้ยงชีพนั้นต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะได้รับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะ เพราะมีคนก็คอมเมนต์มาบอกว่า สอง เดือนแล้วยังไม่ได้รับ ซึ่งอันนี้เนี่ยฝนขอตอบตามประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของการรับค่าเลี้ยงชีพเนี่ยฝนขอแบ่งระยะเวลาออกเป็น สอง ส่วนสำคัญด้วยกัน ส่วนแรกก็คือค่าเลี้ยงชีพ ในกรณีที่เดือนแรกที่เราเพิ่งยื่นข้อมูลเข้าไปเนี่ย จากการทำงานของฝนก็ใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ กว่าจะได้เงิน หลังจากที่เราส่งเอกสารเรียบร้อยแล้ว เหตุผลที่ต้องใช้เวลา สอง สัปดาห์เป็นเพราะว่าในการขอรับค่าเลี้ยงชีพครั้งแรกเนี่ยค่ะ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยจะต้องอะทำข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชาหรือหัวหน้าอีกครั้งหนึ่งว่าจำนวนที่กำหนดให้นั้นน่ะมีความเหมาะสมหรือไม่เพียงใด แล้วก็ถ้ามีความเห็นสอดคล้องกันหรือต้องปรับแก้อย่างไรเนี่ยต้องให้ความเห็นนั้นยุติก่อน เมื่อมีความเห็นที่ยุติแล้วเนี่ยก็จะมีการกำหนดค่าเลี้ยงชีพแล้วก็จ่ายค่าเลี้ยงชีพให้ตามความเห็นนั้นๆนะคะ แต่ค่าเลี้ยงชีพนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะทำความเห็นก็ต่อเมื่อมีเงินเข้าไปในบัญชีของกรมบังคับคดีนะคะ อันนี้คือกรณีแรก แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงว่าที่ฝนทำมาตลอด สอง เดือนที่ผ่านมานะถ้าในกรณีที่ ขอรับค่าเลี้ยงชีพนะคะก็ใช้เวลาประมาณนี้ สอง สัปดาห์ แต่มีเคสหนึ่งที่ใช้เวลาประมาณเดือนนึงละยังไม่ได้ ซึ่งในครั้งแรกเนี่ยฝนก็จะกำกับติดตามทุก หนึ่ง สัปดาห์นะ ในคดีนี้ที่ล่าช้านะคะ ก็เปลี่ยนจากท่านเดิมเป็นอีก สอง ท่าน รวมเป็น สาม ท่าน แน่นอนว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ท่านใหม่ก็มีภารกิจดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ทำความเห็นเสนอ ซึ่งเมื่อข้อมูลมายุติที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ท่านล่าสุดเนี่ยไปเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน สอง สัปดาห์เหมือนกัน ดังนั้นในประเด็นแรกเนี่ยฝนจึงขอสรุปว่า ถ้าเวลาปกติที่ฝนทำไม่มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนเนี่ยถ้าครั้งแรกใช้เวลา สอง สัปดาห์ แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเสียเนี่ยก็ต้องสอบถามเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นท่านใด เพราะต้องยอมรับนะคะว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ในแต่ละท่านนั้นเนี่ยมีสำนวนที่รับผิดชอบอยู่เยอะมาก มีโอกาสที่จะตกหล่นได้ ดังนั้นเราก็ควรที่จะ สอบถามเพื่อให้การดำเนินงานระหว่างกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความราบรื่นนะคะ อ่ะกรณีที่สองก็คือถ้าเป็นเดือนถัดๆไปที่มีการกำหนดค่าเลี้ยงชีพเรียบร้อยแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้นะคะฝนทำก็ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ หรือในเคสล่าสุดของเดือนนี้นะคะก็ ภายในสองวันทำการก็ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทุกๆท่านเป็นอย่างสูงนะคะ เดี๋ยวนี้ที่มีความกระชับรวดเร็ว ซึ่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ท่านก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจนะคะว่าในเรื่องของเงินเดือนทุกคนก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้จ่าย ดังนั้นเนี่ยก็จะมีความรวดเร็วมากขึ้น อันนี้ก็เป็นคำตอบสำหรับคำถามที่ที่โปรยขึ้นมานะคะ ที่มีคำถามเนี้ยบางท่านบอกว่า สอง เดือนแล้ว สาม เดือนแล้วก็ยังไม่ได้รับค่าเลี้ยงชีพ ดังนั้นฝนเองก็อยากที่จะ มาแชร์ประสบการณ์และก็วิธีการในการแก้ไขนะคะ อันดับแรกก็คือการที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะกำหนดค่าเลี้ยงชีพให้เราได้นั้นเนี่ยเราต้องส่งเอกสารให้ครบ ดังนั้นเมื่อคุณไปขอค่าเลี้ยงชีพให้การสอบสวนเนี่ยคุณต้องสอบถามเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ด้วยนะคะว่าเอกสารเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆที่นำเสนอเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นั้นครบถ้วนสมบูรณ์แล้วหรือยัง อันนี้ก็คือเรื่องเอกสารต้องถามให้ครบนะคะ ข้อที่สองก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะทำความเห็นให้ได้รับค่าเลี้ยงชีพครั้งแรกนั้นเนี่ยเงินเดือนจะต้อง เข้าไปในกรมบังคับคดี และที่สำคัญอันนี้ดอกจันไว้เลยนะคะ นอกจากเงินเข้าไปในกรมบังคับคดีแล้วคุณต้องนำส่งหลักฐานว่าเงินที่เข้าไปในกรมบังคับคดีเนี่ยเป็นเงินที่หน่วยงานของคุณจ่ายค่าจ้างของคุณต้องยอมรับนะคะว่าเงินที่เข้าไปในกรมบังคับคดีเนี่ยเป็นของลูกหนี้เฉพาะที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ยเยอะมาก ดังนั้นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ไม่ทราบนะคะว่าเฮ้ยเงินที่เข้าเนี่ยเป็นเงินของอ่ะลูกหนี้รายใดอย่างไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยคุณมีหน้าที่ต้องนำส่งก็คือหนึ่งหลักฐานการโอนเงินจากหน่วยงานของคุณมายังกรมบังคับคดี สอง สิทธิ์ของคุณก็คืออาจจะเป็นเรื่องของสลิปเงินเดือนหรือรายการชี้แจงนะคะว่าที่โอนมาเนี่ยเป็นในเรื่องของเงินเดือนเท่าไหร่ เงินประจำตำแหน่งเท่าไหร่ ค่าเช่าบ้านตามสวัสดิการเท่าไหร่ รวมถึงเบี้ยประชุมหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยแจ้งในรายละเอียดไว้นะคะ เพื่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะได้สั่งจ่าย ดังนั้นบางท่านที่เอ่อเอ๊ะทำไมยังไม่ได้รับเงินทั้งๆที่ส่งหน้าสมุดบัญชีอ๋ออันที่สามก็คือหน้าสมุดบัญชีนะคะ ที่ต้องส่งให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ว่าให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์น่ะต้องโอนเงินเข้าบัญชีใด ซึ่งทั้งสามส่วนเนี้ยขาดไม่ได้ บางท่านอาจจะเห็นว่าเฮ้ยก็หน่วยงานของเราส่งเงินเข้าไปแล้วนี่ทำไมหนอเงินยังไม่ได้รับ อันนี้คุณต้องส่งหลักฐานเรื่องของการโอนเงินเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งต้องยอมรับนะคะ แม้ว่าสมุดบัญชีธนาคารของเราเนี่ยจะส่งเข้าไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว แต่อย่างไรเพื่อความรวดเร็วเนี่ยทุกครั้งที่เราได้เงินเดือนเนี่ยทุกๆเดือนสิ่งที่ฝนจะส่งพร้อมกันไปสามอย่างเลย ยังไงก็ต้องแนบไปหนึ่งก็คือหน้าบุ๊กแบงก์ของเราเพื่อไม่ต้องให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ไปค้นในสำนวนนะคะสองก็คือหลักฐานการโอนเงินจากหน่วยงานของเราไปยังกรมบังคับคดี และสามก็คือรายละเอียดของเงินที่เราได้นะคะเป็น เงินเดือนเท่าไหร่ เงินประจำตำแหน่งค่าเช่าบ้านนู่นนี่นั่นเท่าไหร่สามสิ่งนี้ส่งไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ในการที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะโอนเงินค่าเลี้ยงชีพตามที่กำหนดไว้แล้วให้กับเรา ดังนั้นทุกๆเดือนท่านมีหน้าที่จะต้องกำกับติดตามเอกสารเพื่อจะส่งไปยังเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ และวิธีการที่ฝนทำแล้วฝนมองว่า ง่ายสะดวกกับทุกฝ่ายก็คือการส่งอีเมลนะคะ เพราะว่าอย่างไรเสียหากมีการตกหล่นนู่นนี่นั่นก็สามารถที่จะ forward อีเมลกลับไปอีกครั้งหนึ่งได้ และที่สำคัญเพิ่มเติมก็คือหลังจากส่งอีเมลแล้วอย่างไรเสียเนี่ยขอให้ท่านเนี่ยโทรแจ้งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนอีกครั้งหนึ่งว่าได้รับอีเมลหรือยัง เพราะว่าอีเมลที่ส่งไปให้กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นั้นเนี่ยจะเป็นอีเมลส่วนกลางของในแต่ละล้มละลาย ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีอีเมลเข้าไปในแต่ละล้มละลายเนี่ยก็เป็นจำนวนที่เยอะมาก ดังนั้นเพื่อป้องกันการตกหล่นและต้องการให้มีความรวดเร็วเนี่ยนอกจากส่งอีเมลแล้วเนี่ยท่านก็ควรที่จะโทรไปสอบถามเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ด้วยนะคะว่าได้รับอีเมลหรือยัง แล้วก็ซึ่งโดยปกติเวลาฝนทำแบบนี้เนี่ยทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะแจ้งว่าเลยว่าอ๋อเห็นแล้วและคาดว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้หรือภายในพรุ่งนี้ เพื่อที่จะเงินจะเข้าในอาจจะเข้าในวันนี้นะคะ ซึ่งโดยปกติถ้าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เห็นข้อมูลและทำให้เราเรียบร้อยเสร็จภายใน ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงเงินก็จะเข้าวันนี้เลย แต่ถ้าเห็นข้อมูลหลังหลังจาก สิบเอ็ดโมงไปแล้ว แล้วก็ทำข้อมูลเสร็จวันนี้เงินก็จะเข้าพรุ่งนี้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ชื่นชมเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มากนะคะว่าในการทำงานนั้นรวดเร็วมาก แต่เพียงแค่ว่าเราในฐานะที่เป็นตัวลูกหนี้เอ่ยหรือว่าเป็นผู้รับมอบอำนาจที่อำนวยความสะดวกในการประสานงานเนี่ยขอให้ส่งข้อมูลเอกสารหลักฐานให้พร้อมเพื่อที่จะเป็นการอำนวยความสะดวกกันและกัน เพราะเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ท่านแต่ละท่านก็มีสำนวนที่ดูแลเยอะมาก แล้วก็เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ในแต่ละท่านเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่นั่งประจำการอยู่ที่กรมบังคับคดีเท่านั้นนะคะ แต่ท่านก็ ต้องเดินทางไปศาลในกรณีที่มีเคสหรือว่ามีประชุมมีอบรม ดังนั้นถ้าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบ่งเบาภาระหน้าที่กันและกันเนี่ยก็จะทำให้การทำงานนั้นราบรื่นรวดเร็วเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อตอบคำถามสั้นๆในเรื่องของระยะเวลาในการที่จะได้รับค่าเลี้ยงชีพในแต่ละเดือนนั้นเนี่ยมีกำหนดการอย่างไรบ้าง ที่สำคัญก็คือเราต้องเตรียมข้อมูลให้ครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะการรออย่างเดียวแต่ข้อมูลไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ หรือข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว แต่ว่ามีการสื่อสารที่ไม่ทราบข้อมูลกันแล้วตกหล่นเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้มีความล่าช้า ดังนั้นการช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเป็นการดีที่สุดนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางแล้วก็มีประโยชน์กับผู้ที่สนใจเหมือนเดิม ถ้าท่านใดต้องการที่จะพูดคุยกับฝนก็สามารถที่จะแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปได้เลยนะคะ รวมถึงการอุดหนุนหนังสือหรือการสั่งซื้อหนังสือก็สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็พูดคุยสอบถามกันได้ ในการตอบไลน์เนี่ยฝนก็จะตอบแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ดังนั้นถ้าข้อความใดที่เปิดอ่านแล้วแล้วไม่ได้ตอบเกินสองวัน ยังไงส่งสติกเกอร์มาทักทายกันหน่อย เพราะบางช่วงเวลาเนี่ยก็คืออาจจะมีเวลาเปิดอ่านแต่ไม่ได้ตอบเพราะว่าติดภารกิจแล้วอาจจะหลงลืมได้ เพราะว่า ในแต่ละวันก็ค่อนข้างที่จะมีไลน์มาสอบถามอย่างต่อเนื่อง ฝนตั้งใจที่จะตอบคำถามทุกคำถาม และถ้าคำถามใดที่ฝนเห็นว่ามีประโยชน์ต่อคนหมู่มากก็จะอัดคลิปตอบเหมือนกับคำถามนี้นะคะ ใช้เวลานานแค่ไหนในการได้รับค่าเลี้ยงชีพเนี่ยฝนขออภัยจริงๆ ก็เพิ่งมาเห็นว่าอ้าวถามมาเมื่อประมาณสิบวันที่แล้วเลยรีบอัดคลิปตอบเพราะเห็นว่ามีประโยชน์และปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทำงานอย่างรวดเร็วมาก กรณีที่จะตกหล่นเป็นเดือนสองเดือนเนี่ยฝนคิดว่ามันอยู่ในเคสที่ไม่ค่อยปกติแล้ว ดังนั้นจึงอยากที่จะอัปเดตข้อมูลและหากของท่านเนี่ยมีจุดว่างเว้นหรือจุดโหว่ตรงไหนก็ไปเติมให้เต็มเพื่อที่จะ support กันและกัน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แล้วก็ช่วงนี้ก็เคลียร์ทุกอย่างอยู่ในภาวะวิสัยที่ควบคุมได้แล้วก็จะพยายามอัดคลิปอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยสัปดาห์ละสองคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันกัน ถ้าใครมีคำถามก็สามารถฝากได้นะคะ เพราะว่าช่องของฝนที่มีคลิปเยอะขนาดนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าขอบคุณทุกท่านที่ถามมา และเป็นคำถามที่มีประโยชน์ทำให้ฝนเนี่ยได้อัดคลิปพูดคุยอย่างต่อเนื่อง เหมือนเดิมค่ะ การให้หรือการแบ่งปันที่ดีสำหรับฝนคือการแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน เพราะไม่มีใครรู้ขอบเขตข้อจำกัดและความสามารถเท่ากับตัวท่านเอง ดังนั้นเมื่อท่านมีความรู้ที่หลากหลาย ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ให้เหมาะสม ไม่มีถูก ไม่มีผิด มีแต่สิ่งที่เหมาะสมสำหรับเราเท่านั้น เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ